สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับเพราะเราก็มีสินค้าดีๆนะครับที่ว่าเราสั่งซื้อมานะครับเพราะเราไม่ได้จาหน่ายนะครับแต่ว่าเราเป็นคนสั่งซื้อมาใช้เองนะครับเกี่ยวกคูอุปรกรณ์แต่งรถนะครับจะเป็นอะไรงี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมไปกันเลยครับ Yeah Everybody knows that I'm breaking down Everybody knows I ain't faking now Everybody knows my heart's f a k i n g now Yeah she hates me now I made mistakes but now I don't ever w a n n a be alone I don't really ever feel at home on my own in the zone โอเคนะครับก็ติดตามชิ้นนั้นก็คือหมอหลองคอกับสายคาดเบลนะครับหมอหลองคอ2ใบสายคาดเบล2ใบรวมเป็น4ชิ้นนะครับในราคาแค่49บาทนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับใส่ในรถแล้วจะได้แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่่าเชิญค่ะเขาบอกเลยผมว่าคุ้มมากๆนะครับกับราคาที่ได้มานะครับเพราะเราเป็นแค่คนซื้อมาใช้นะครับผมลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมนะครับ Yeah, I don't believe in destiny, I just do what's best for me Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy Duh. This legacy, you gon' see what's left of me You gon' see success in me, you ain't seen the rest of I just wanna be the best at what I know Better than the rest, just watch me grow Put me to the test and watch me go This is my quest, I'ma make it known They call me obsessive, oh I know Call me selective